ค่ะคุณสามีขามาแล้วพ่อ
แม่นหยังเนี่ย
อุ๊ยซุปเห็ดกระด้างใส่เห็ดตะผอ
โอ
อืม้อาหารสุดยอดเลยดิอาหารชั้นเลิศเลยดิเนี่ยเฒ่าบ่มีผู้ใดได้กินง่ายๆเด้เห็ดตะผอเนี่ยซุปเห็ดกระด้างใส่เห็ดตะผอเอาบักถั่วใส่น้อยหนึ่งเหยาะข้าวคั่วใส่อุ้ยหอมหอมมันจะแซ่บคือหยังเนี่ยสีสันมันอาจจะบ่น่ากินเด้แต่ว่ารสชาติมันแซ่บเด้เฒ่า
มันกินได้อยู่ติจังซี่ดำปื้อๆจังซี่แหล่ปี้ๆจังซี่เฮ็ดจั่งใดสิกินได้เนี่ยเจ้าเฮ็ดเฮ็ดได้ส่ำนี้ติแม่ศรีเรือน <coughs> บ่มีแนวอื่นเฮ็ดหรือลาบงัวขัวไก่บ่มีหรือเงินข้อยก็คือจั่งหามาให้อยู่เจ้าคือจั่งเฮ็ดอั่นอ้อเหยาะพอส่ำนี้
เอา
ข้อยสิมีเหี่ยมีแรงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหรือยายเจ้าคือเฮ็ดจั่งซี้
อุ๊ย
แหล่กอดตอดอยู่เนี่ยมันสิกินได้จั่งใดเนี่ยแนวอื่นบ่มีหรือเจ้าคือเฮ็ดจั่งซี้โอ้เห็ดผอดอกใหญ่เนาะใหญ่เนาะ
อืม
เบิ่งมีไข่อุ้งลุงเงงเลงอยู่
อืม
เจ้ากินไป
ข้อยกินอิ่มแล้ว
ติ
อืม
ป๊าดเห็ดผอดอกใหญ่ๆ
ก็ย้อนว่ารู้จักว่าว่าเจ้ามักนั่นล่ะข้อยก็เลยเฮ็ดมาให้เออ
แม่นบ่ เออแต่ข้อยก็มักอีหลีแหละแต่กี้ข้อยกินดีดีเด้
เออโอ๊ย
อืมแซ่บตัวนี้แหม
โอ๊ยของแซ่บแหล้วเนาะผู้ใดว่ามันบ่แซ่บแกงซุปเห็ดตะผอ
อืม อืม
ใส่เห็ดกระด้างใส่บักถั่ว
อืมอืม
เอาข้าวคั่วโรยหอมห่วยห่วย
โอ้มันละเข้ากันดีเนาะ
เอ อมันเข้ากันตั่ว
อืม
สิกินได้บ่บัดเนี่ย
กินได้กินได้แซ่บแซ่บอืมเห็ดผออ่อนดีดีป่ะ
โอ๊ย อ่อนตั่วอ่อนเขียวมุบๆพู้นตั่วกินได้บ่
อืม แม่นแม่นโอ้แซ่บตัวนี้นะ
เออนั่นบักเขือหักกลับเอา
อืม อืมอืมอืมมะเขือกลับมันคือสิแซ่บว่ะมันเข้ากันดีแท้ๆเด้เนาะ
เออ
อืมเอากินไหมเท้าข้อยกินเหมือนนี่จากนี่เนี่ยแซ่บปะเนี่ย
โอ๊ย อืมเพี้ย
อืม
อืออืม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 
อืมกินเป็นตาแซ่บให้เจ้าไหม
อืมนี่ก็ใส่ค่ะ
อืมโอ้ยจังจี้เลย
เขาตีเหรอเดียว
ตะกี้ ฮะ
เขาตีเหรอเดียว
เอาข่อยบ่ได้ตีเลยล่ะเฒ่า
เจ้า
อืมแซ่บอยู่นี่ตะกี้แม่เราเฮ็ดตุกินกันจังซี่แหละอุ้ยแซ่บ
อืมนะ
ไปเล็กน้อยอะ ไปหาเก็บน้ำห่างกันแท้แม่เลาะใต้ห่มไม้แม่
ลาบงัวขัวไก่บ่ต้องไปกินมันดอกเป็นขี้กระตือ
อืม
อืม
กินอันนี้แหละเนาะ
อืมอันนี้บ่เป็นขี้กระตือเด้แซ่บพร้อม
อืมอาหารบ้านๆเฮาแซ่บอืมแซ่บอีหลีป่ะ
อืมคุยกับเขามีไงเพียงเจ้า
อืมคุยเขามันอีกบางอ่ะ
เฮ้ย
อืมอ่อนดีดีเห็ดผอไหมอืม